ไผ่ปู่โสมบัดมากระหุ่งเพิ่นมายามเพิ่นก็มาเห็น มาเห็นเพิ่นไปเว้าให้ อ่า หลวงพ่อหยังก็อัน เจ้าคุณวีระวงศ์นั่นนะขะน้อย
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาเอาเอาเมื่อ
อืม
เมื่อไว้เมื่อไว้วัดสุปัต
เออ ๆ
ขะน้อยเป็นบ่าวไปหาบทานไปห้วยคือพระองค์นั้นแท้ขะน้อยว่า บาดมันอันนี้ขึ้นมาเพิ่นก็จังเพิ่นเฮ็ดพิพิธภัณฑ์เข้าไว้อยู่ในวัดสุปัตได้เห็น
อืม ๆๆอ๋อ
องค์เก่า แขนเมืองซ้ายนี่สิหักเด้อขะน้อยกันเห็น
อืม ๆ ๆ อ๋อ ตรง ตรงนี้อะ
นี่นี่แน่แหลมแหลมโน่นนี่ตินี่โพนนี่
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นศาลในขะน้อยแต่กี้เป็นพระศาลอยู่นี่ติ
แม่นบ่ อ๋อ เป็นศาล
เออองค์องค์องค์จริงนั่นบ่ได้อยู่วัดอยู่วัดป่าได้
อืม แม่นบ่
อยู่นี่อยู่นี่นี่ตัวโน่นแหลมๆนี่เป็นศาล
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ
พ่อข้าน้อยก็ตายย้อนอยู่นี่ติมาเฮ็ดให้อ้อยนี่หอม
อืม อืมๆ
มันบ่แม่นเป็นทางในแต่กี้
เออ
มันเป็นดงเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดรั้วใส่คูบกนี่ลาด
อืม
แม่ออกค้ำหักคอเราว่า
อืม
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 อืมอยู่นี่ล่ะ
อืม
นั่นก็ก็ของใหญ่ก็อยู่หนองสะพัง
อืม
ก็ข้าน้อยมาสาปลากับอ้ายห้อยแก่ลงมานี่กงไม้มันเป็นเตอมา
อืม
ก็เลยพาไปบอกพ่อข้าน้อยพ่อใหญ่โทนสองพ่อใหญ่โทนพ่อใหญ่ศิลา
อืม
เพิ่นก็ห้อยแก่เข้ามาแก่ก็เพิ่นก็พามานำเพิ่นสิแก่ลงโง่นมันสิแก่ไปไสก็มาเข้าข้างกกบก
อืม
กกบกต้นนี้แต่กี้ส่ำกกยางกู
อืม บ่ทันได้ใหญ่
บ่ทันได้ใหญ่เข้ามา
อืม
นี่ล่ะแก่เข้ามานี่
อือ ๆ ๆ
ความกว้างก็ส่ำถนนนี่ล่ะห้อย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 ของนะ
เออ ฮอยฆ้องอะ
ห้อยของแก่มา
อืม
ส่ำส่ำถนนนี่ล่ะจักสิใหญ่ส่ำใดล่ะโตของ
อันนั้นก็ คือปากมันแม่นบ่ ปากไอ้ ตากไอ้ ไอ้ เข้ามานี่
แม่นเขาน้อย
อืม
พ่อใหญ่ศิลานั่นมื้อนั้นมันเป็นมื้อมื้อเจ็ดค่ำ
อืม
ไถนาหุด
อืม
พ่อใหญ่ศิลาอยู่หันเถียงหนึ่งอยู่นี่เถียงหนึ่งลูกพ่อโทนสองโทนโทนพ่อขาน้อยผู้หนึ่ง
อืม
อยู่วันหน้าพ่อพูดนี่โทนหนึ่ง
เออ
บ้านพ่อใหญ่ศิลาได้ยินเสียงของเดือนเจ็ดไถหุดนา
เออ
แล้วก็ได้ปลดไถปลดไถแล้วแล้วก็มาเบิ่ง
อืม
น้ำหนองสะพังนี่ตะกี้เพียงเพียงข้อได้ขนาด
อืม ๆ ๆ
จูมข้องพ่นขึ้นค่าศอก
เออ
พ่นน้ำขึ้นมา
อืม
เหลืองอุ้ย
อืม
เสียงของดังหุยหุยเราก็เลยปลดไถแล้วก็มาเบิ่ง
เออ ๆ
บ้านนี้กลับออกไปเอิ้นพ่อใหญ่ศิลา
อืม
เอิ้นพ่อใหญ่โทน สองโทนเขามาเบิ่งบ่เห็นซ้ำ
เออ
แต่ว่าแต่แต่ความหลังนั่นดังอยู่จังซั่นได้
อืม
วันพระวันใหญ่ดังหึนหึน
ข้าน้อยเป็นเด็กน้อยแอบอ้อยนำพ่อใหญ่อยู่
แล้วแล้วก็มีเสียงกลองอีกยึงยึงยึงกลองจริงได้
เออ อืมอือ
เออ
ๆ
ยามนั้น
ได้ยินอีหลีข้าน้อย
ได้ยิน ได้ยินได้กี่
อืม
เสียงฆ้องใหญ่ข้าน้อยเป็นเด็กน้อยเล่นอยู่นาวางฟากเรือนห้อมประทายขึ้นไปหั้น
อ่า ได้ยิน
อืม
บาดนี้ช่วงเฮาไหลมองเนาะ
อืม
พากันเดียวมาแตะโมนได้ขะน้อยมางาบกนี่
เออ
สิมีมีคือตะเกียงโปะนี่หุ่งอยู่สามแสง
อืม เออ ๆ
สามแสงแล้วผู้มารุ่นมานี่ถามเขาว่าเห็นยังบ่อยู่กูบอกบ่เห็นยังก็ลงไปพุ่นเดียวมาเห็น
อืม อืม
บาดสิเศร้าเห็นบาดนี้ขน้อยมานอนเลี้ยงไก่
อืม
มหาคุ้มสี่ปี
อืม
แล้วก็ตะวุนอยู่ฝั่งนี่ก็ตะเขียวขน้อยอยู่พุ่นมาแตกที่เลยตับต่ำเสียไปเบิดได้
อืม
บาดนี้ไอ้สุกเบิ่งในวิหยังว่าบุญว่า
อืม
เนี่ยมาก็เห็นปลายวกปลายย่าง
อืม
แสงขึ้นสามแสง
เออ
บ้านนี้ก็เครื่องบินก็ตึบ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 มา
อืม
เขามาถ่ายภาพมันไปเขาได้ราอยู่สนามบินนะขนาด
อืม อืม ๆ
นั่นล่ะจากนั้นมาบ่มีแสงบาดนี้
อืม
นั่นน่ะมันบาดเพิ่นมาขุดนี่ที่หลวงตาเขามาขุดนี่เพิ่นว่าอันหยังก็อันลาภของพระพระนเรศวรของอันนั้นนะ
อืม
เพิ่นเพิ่นไปแล้วเพิ่นหนีจากเฮาแล้วว่าซั่นแต่นั้นที่เสียงเสียงดังนั่นเสียงฆ้องเสียงหยังก็บ่ได้ยิน
อืม อืม
มิด
อ๋
บาด
เลย
อ
มีดมาเลยนะ
อือ ๆ ๆ
ตะบุญมา
อืม
นี่ล่ะนักก็พากันนำมากับเขานี่ล่ะผ่านผู้บก
อืม อืม
บ่เห็นเลย
อือ ๆ
คันว่าบ่เชื่อก็บ่เชื่ออะไรพ่อใหญ่หนูเนาะ
เออ
พ่อใหญ่หนูจ่อยปีนี้ปีแล้วใกล้สิตายก็ไปไปศาลกตานะขะน้อย
อืม
เจ้าก็ว่าโอ้ยสุกเอ้ยอ้ายฝันเห็นของใหญ่ว่าซั่นอยู่ข้างกูบกว่าซั่นอยู่เลือกไร่เราว่า
อืม
คันให้ฝันเห็นอีกตายอ้ายก็บ่สิหลายว่า
เออ
ปีรุ่นมาแล้วก็มามาอันหดบุญเดือนสี่เนาะ
อืม
เราว่าเราฝันเห็นอีกว่าซั่น
อืม
ตายก็บ่สิหลายดอกเฮา
อืม
ก็มาจากบุญเดือนสี่มามาเอาบุญเดือนหกนั่นนะขะน้อย
อืม
เราก็เลยเราก็เลยมาตาย
เออ
เราว่าเราฝันเห็น
อ๋อเออ
เออ
ๆ
เออ
อืม
จังว่ามันเห็นคือไปเบิดได้กันว่า
อือ ๆๆ ๆ อืม
ว่าโอ้ว่าคือหลายอยู่นี่
อืม
นี่ละตัวพระพิฆเนศองค์เดิมนี่ละโพนนี่ละนี่
อืม
จอมโพนนี่
อืม
อยู่นี่บ่ได้อยู่ในวัดป่า
อืม ๆ อืม
ที่วัดป่านั่นแม่นพระเจ้าใหญ่ข้อขาด
ให้
อืม
ข้อหักอยู่
นี่อ้าย ให้เฮ้อเดี๋ยวไปบอกเพิ่นเพิ่นจังมาเอาอันสมเด็จวีระวงศ์น่ะ
อืม
อันพ่อใหญ่สา
ผู้ศึกษาเนาะ
อันมีแพงนี่ อ่าพ่อไปเอาพ่อใหญ่สามันคือหุ่งมาเป็นผัว ปู่โสม
อืม
อ้ายมายามน้องว่านี่
อืม
ก็ได้มาเห็นนะครับ
อืมอืม
มาเห็น ก็ได้ให้ไปเอา เจ้าคุณวีระวงศ์นั่นน่ะมา มาเอาไป
อืม
เอาไปไว้วัดสุปัด ไปน้อยเป็นบ่าวหาบทานไปขายยังไปเห็นนะ
อืม